มาเปิดประเด็นค่ะหมิ่นเหม่อีกแล้วปิยบุตรจินตนาการสูงรีบโยงประสิทธิ์เจียวก๊กกระทบสถาบันโยนความผิดให้มาตรา 112 และอำนาจพระมหากษัตริย์ค่ะ จากกรณีที่ทางด้านของตำรวจกองปราบค่ะได้เข้าทลายเครือข่ายฉ้อโกงนับพันล้านของนายประสิทธิ์เจียวก๊กประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการจับกุมไปแล้ว 4 คนค่ะคือทางด้านของพันโทแพทย์หญิงอมาราพรประธานโครงการเที่ยวเพื่อไทยนางสาวณัฐวรรณนางสาวสิริมาและนายกิติวัฒน์ค่ะซึ่งก็มีรายงานต่อมาว่าทางด้านของนายประสิทธิ์เจียวก๊กหัวหน้าขบวนการกับนายกิติศักดิ์ค่ะรองประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือได้ทำการหลบหนีการจับกุมและต่อมาก็ได้มีการเข้าขอมอบตัวแล้วในเช้าของวันที่ 17 พฤษภาคมก็คือวันนี้ค่ะทั้งนี้จากการตรวจค้นนะคะก็พบว่าภายในห้องทำงานส่วนตัวของนายประสิทธิ์ค่ะก็พบรูปถ่ายคู่กับข้าราชการนักการเมืองและผู้มีชื่อเสียงทางสังคมเป็นจำนวนมากเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ โดยในวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าก็ได้นำเรื่องของนายประสิทธิ์ค่ะมาโหนพร้อมกับโยนความผิดเรื่องนี้ทั้งหมดไปให้กับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และการตรวจสอบงบประมาณสถาบันไม่ได้ซึ่งครั้งนี้นายปิยบุตรถือว่ามีการพูดที่ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่เป็นอย่างมากโดยมีรายละเอียดว่า จากกรณีประสิทธิ์เจียวก๊กถึงการปฏิรูปสถาบันกรณีกองปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับขบวนการฉ้อโกงที่มีนายประสิทธิ์เจียวก๊กเป็นหัวหน้าใหญ่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ประสิทธิ์เจียวก๊กกันมากอย่างไรก็ตามมีประเด็นหนึ่งที่ไม่ถูกหยิบยกมาพูดถึงก็คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรเป็นที่ทราบกันดีว่าประสิทธิ์มีบทบาทสำคัญในการอบรมจิตอาสาพระราชทานและปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ I.O. ดังที่คุณช่อพนิกาวานิชได้เปิดโปงเรื่องนี้ไว้หลายครั้งที่ประสิทธิ์อ้างเรื่องความจงรักภักดีของตนเองถึงขนาดเปิดเสื้อโชว์รอยสักบนหน้าอกว่าทรงพระเจริญกลางรายการโทรทัศน์มาแล้วล่าสุดรองหัวหน้าพรรคกล้าก็ออกมาวิจารณ์ว่าคนแบบนี้เลวยิ่งกว่าคนที่ทำผิด 112 หลายคนวิจารณ์ว่าประสิทธิ์กระทำการไม่บังควรหวนเจ้านำสถาบันกษัตริย์มาอ้างหาประโยชน์คนที่เคยสนับสนุนประสิทธิ์ต่างกระโดดหนีบางอ้างว่าไม่ได้รู้จักแค่รับจ้างทำรายการให้บางก็ลบคลิปที่เคยสนับสนุน คนที่สมทานประกาศตนว่าจงรักภักดีอย่างสุดซึ้งเคยชื่นชมประสิทธิ์พร้อมที่จะกระทืบประสิทธิ์ให้จมดินจนทำให้สังคมหวนกลับไปนึกถึงกรณีที่เคยเกิดขึ้นกับหมอหยองที่ยามขึ้นหม้อทุกคนก็แซ่ซ้องสรรเสริญยามประสบเหตุเพศภัยแต่ละคนไม่เพียงกระโดดหนีแต่พร้อมจะขยี้กระทืบซ้ำกรณีแบบหมอหยองก็ดีกรณีแบบประสิทธิ์ก็ดีและอีกหลายๆกรณีทำไมจึงเกิดขึ้นได้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปมาหมดคนนี้ก็มีคนนั้นต่อผมอยากเชิญชวนวิญญูชนผู้มีจิตใจเป็นธรรมมีเหตุมีผล คิดอย่างโยนิโสมนสิการให้รอบด้านคนที่อ้างตนว่าจงรักภักดีที่สุดอย่างไม่อาจหาใครมาเสมอเหมือนคนที่ทำกิจกรรมการกุศลธุรกิจหรือแม้กระทั่งใช้อำนาจรัฐทำโครงการที่ใช้งบประมาณแผ่นดินแล้วต้องอ้างเชื่อมโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์หรือต้องทำไปพร้อมกับประกาศความจงรักภักดีของตนเองให้โลกรู้ทำไมเขาต้องอ้างทำไมเขาต้องโหนใช่หรือไม่ว่าเพราะพวกเขาทราบดีว่าการอ้างการโหนจะช่วยเป็นเกราะกำบังคุ้มกันให้เขาใช่หรือไม่ว่าคนที่ต้องการวิจารณ์คนที่ต้องการตรวจสอบพอเห็นคนเหล่านี้อ้างโหนขึ้นมาก็เกิดความกังวลใจเกรงกลัวไม่กล้าที่จะวิจารณ์หรือตรวจสอบอย่างเต็มที่ลองจินตนาการดูว่าหากสถานะของสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทยไม่มีอำนาจและบทบาททั้งตามกฎหมายและตามประเพณีมากจนเกินขอบเขตของระบอบ รัฐธรรมนูญและรัฐสภานายปิยบุตรยังระบุอีกว่าหากไม่มีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ถูกใช้ตีความจนไม่มีมาตรฐานและความคาดหมายไม่ได้ว่าการแสดงออกแบบใดถือว่ามีความผิดเช่นทุกวันนี้หากมีระบบการตรวจสอบงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ได้อย่างเต็มที่เหมือนกับงบประมาณของส่วนราชการอื่นหากมีเสรีภาพในการแสดงออกอย่างไม่ต้องกังวลว่าจะโดนนิติสงครามกลั่นแกล้งการอ้างการโหนสถาบันกษัตริย์ของคนเหล่านี้จะทำได้สำเร็จหรือไม่พวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการอ้างการโหนต่อไปจะมีใครต้องการอ้างต้องการโหนสถาบันกษัตริย์อีกก็ในเมื่อสถาบันกษัตริย์ไม่มีอำนาจและบทบาทตามกฎหมายและประเพณีที่มากล้นอีกแล้ว ดังนั้นการตำหนิติเตียนคนอ้างคนโหนสถาบันกษัตริย์แต่เพียงอย่างเดียวจึงยังไม่เพียงพอเราต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยเพื่อรักษาประชาธิปไตยเพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์ถ้าทำเช่นนี้เราจะไม่มีกรณีแบบหมอหยองเราจะไม่มีกรณีแบบประสิทธิ์เจียวก๊ก เราก็จะไม่มีกรณีคนอ้างคนโหนสถาบันกษัตริย์อีกต่อไปและทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อความที่ทางด้านของนายปิยบุตรได้มีการระบุไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ